ปุ๊กปูอืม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  โอ้ยตั้งไก่ตั้งหมูตั้งวัวตั้งแกะเยอะจัดอะไรไปไหน เยอะมากไม่รู้จะเยอะตรงไหนแล้ว มามานี่มา sorry sorry ด้วย มากินอาหารกัน โอเค โอ้ยเยอะมากตั้งแกะตั้งวัวอะไรตั้งไก่ เยอะไปไหน วันนี้มาอยู่กับช่องเด็กชายพวงแก้วแม่งวันนี้เราไปเยี่ยมคุณลุงพี่โตกันก่อนนะครับซึ่งคุณลุงพี่โตจะสำคัญนะครับ คุณลุงพี่โตของเราสำคัญมาก ในตอนนี้ เราต้องไปติดตามสถานการณ์ด่วนนะครับเพราะว่าคุณลุงพี่โตตอนนี้ไม่รู้อย่างไรแล้ว อยู่ไปสภาพแบบไหน แต่เราไปดูกันก่อน ที่คุณลุงพี่โตขาดคือตอนนี้โต๊ะการทำงานนะครับรู้สึกจะมีคุณลุงที่ว่าโตตัวใหญ่แล้วนะครับ คุณลุงครับ เอาคุณลุงคุณลุงครับ คุณลุงไม่มีโกเลมเลยเหรอครับ โอ้นี่ไงโอ้เด็กหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ด หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ด คุณลุงมีกี่ตัวหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสี่โอเค เดี๋ยวทำเตียงให้เดี๋ยวเราว่าวันนี้มาขยายเพิ่มเติมดีกว่า รู้สึกบ้านคุณลุงนี่ มันเป็นอะไร รู้สึกเดี๋ยวเราต้องไปดูบล็อกกันก่อนนะครับ อี พี นี้ก็ลืมเล่นมาครับตั้งนานเพราะว่าเน็ตจะหมดแล้วนี่แหละก็จะหมดแล้ว ก็เลยลืมลงคลิปไปนะครับเน็ต อ่า ใช่เลย อือหืออะไรไป ตอนนี้เราไม่มีบล็อกแล้ว ความซวยมหาปลัยนะครับ เก็บบล็อกให้กันก่อนนะครับอ่า ความมหาปลัยมาถึงแล้วครับผมลืม ไม่มีบล็อกแล้วตอนนี้ บล็อกกินอะไรไปไหนหมด ใช่เลยมันไม่มี เราขอไปหมู่ของเรากันก่อน ขออนุญาตเดินทาง เราไปเจียมอาหารด้วยนะครับเพราะว่ามันหมดนะครับเมื่อกี้ไปวนกลับโอ้โหกว่าจะมาถึง มาขุดกันต่อเลยนะครับตอนนี้ทำไมมันมีแต่หินในนี้เยอะจังเลย คุณโปรสิ่งที่ว่า มาหน่อยโอ้โหดูสิ เนี่ย ได้แค่หกก้อนเสียเวลาเลย ทานนี่อ๋อ ตรงนี้มันมีตัวดำๆมาตีขุดเจอเพชรด้วยนะ เป็นไปได้ ตอนนี้เราอยู่ข้างล่างแล้ว เปิดเจอ bedrock เลยนะครับ โอ้โหข้อความจ๋า เดี๋ยวช่อง ช่อง เอ้า เดี๋ยวนะ อ๋อ แล้วก็กดไม่ได้ เจอ iron โอเคจ้า ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เจออะไรเอ่ย โอ้แร่ แร่ทองแดง แร่ทองแดงบอกว่าตอนนี้ไม่ใช่ ไม่จำเป็นนะครับ มันก็บอกว่ามันไม่จำเป็น ขออนุญาต ได้มาแค่สิบสองก้อนเพื่อ ดูสิ เจออันนี้เยอะมาก อะไรกันอะไรกัน วางทด อ่ะ อะไรเนี่ย ผู้ชมบล็อกนี้ มันเป็นหนึ่งจุดสิบเจ็ดนะครับ มันจะทำให้ สีแร่มันดำด้วยนะครับ เห็นไหม โอ้ย ถ้าผมหยุดคลิปนี้ผมไม่พอผมเห็นเพชรแล้วผู้ชมมาว่าผมเอาจากหมวดสร้างสรรค์อีก ต้องให้ดูไปเต็มๆ ตรงจุดจุดนี้ต้องดูนะครับ เป็นจุดที่ว่าเสี่ยงเจอเพชรมาก ได้แค่สิบหกก้อน ขุดตั้งนานแน่ โอเค ขุดไปเรื่อยๆ อันนี้เราก็มาหาเมืองด้วย ไม่เจอเพชรเลยเหรอครับ อืม เจอแต่แร่ทองแดง ปัตตามูเอ้ย ผมเจอเพชรนะครับ อืมอืมอืมจ้า จ้าเลยจ้า กี่ก้อนครับ โอ้หนึ่งก้อนเหรอ เฮ้ย สองก้อน โอ้ my god เจอเพชร นี่ อู้สามก้อน อ่าอ่าอ่า เอาเลยครับ จุดดี จุดดี โชคดีนี้โรนนะครับ อันนี้ผมจะต้องการแร่ด้วยนะครับ เพราะว่า ดูสินะครับ ที่เราต้องการอยู่นี่คือหินนะครับ แต่เราได้เจอแร่เพชรก็คุ้ม คุ้มอยู่นะครับ คุ้ม บางคนนะครับจะเหลือเพชรไว้เวลามีอะไรบ้างนะครับ ต้อง enchant แต่ผม enchant ไม่ค่อยเป็นก็ขุดขุดมาไปเลยนะครับ เพราะว่าผมไม่เคยเรียนรู้การ enchant นะครับ มาเราขุดไปต่อไป อ่า ขอตัดคลิป เพื่ออย่าได้หินมาขุดตรงนี้สิ เออเพื่อ เพื่อที่เรามาขุดตรงนี้เพื่อ เออ เราต้องการหินใช่ไหม เราไม่ได้ต้องการแร่ แต่แร่เพชรมาก็ยังคุ้มการเดินทางนะครับ โอเคขออนุญาตขุดก่อน พร้อมดูการพัง โอเค ก็จะพังแล้ว โอเคครับพัง ไปกัน พอดีมาหลบไปสูงก่อนนะครับ โอ้ย เฮ้ย โตแล้วเหรอ มีงานทำบอ สาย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 เฮ้ย โอ้โห โต๊ะนี่โต๊ะทำงานผมโต๊ะทำงานผม เก็บไว้ก่อน มันมีนะครับ อันนี้เรามาหลบภัยฉุกเฉินไว้ก่อนนะครับ หลบภัย หลบภัยอันตราย เพราะตอนนี้เมื่อกี้เราเห็นซอมบี้นะครับ ซอมบี้กำลังอยู่ตรงนั้น เห็นไหมครับ โอเค เราขยายตอนเช้าเลย เรามาขยายกันเลยนะครับ แล้วก็ให้ เอ็น พี ซี ทำงานไปเรื่องของมัน ซึ่งตอนนี้เราจะมาขยายยังไงเอ่ย ขยายตรงไหนเอ่ย ตรงไหน อ่า เราขออนุญาตไถหญ้ากันก่อนนะครับ เอ็น พี ซี กำลังทำงานมีตัวอะไรที่มั่ว ตายเถอะ ไม่พังแล้ว โอเค เราทำเสร็จแล้วต่อไปเรามาพร้อมวางกันนะครับ ขออนุญาตวางเดี๋ยวปิดคลิปตัดดูบล็อกไว้ก่อนนะครับ อ่า ประมาณเท่านี้นะ ตอนนี้ pickaxe เราก็พัง แล้วก็อีกอย่างบล็อกหมด อ่า เรามาดูหน่อยสิ คุณครับ คุณหลบหน่อยครับ อ๋อ ตาย ไม้ก็ไม่มี ถือหาไปเอาใหม่กัน เฮ้เฮ้ม เฮ้เฮ้ม ไอ้คนเจ้า ไปเลย มานี่ มานี่ โอเค เราไปขุดกันต่อ แล้วก็ รู้สึกว่าตรงนี้มันไม่สวยเลยนะครับ นี่สิ เออ มันต้องวางนี่ตามนี่ มันสูงเกินเดี๋ยวขอขยายก่อนนะ จะมืดแล้วนะครับ ผมก็เลยไปเอาอันนี้มาที่บ้านนะครับ โอ้โห นี่ก็เปิดคลิปไปก็ตั้งนานเนี่ย มา แล้วก็ผมขุดมาด้วยนะครับ รีบอุด รีบอุดเลยครับตอนนี้ รีบอุดแล้วก็รีบไปนอนบ้านผมเลยนะครับ แล้วก่อนจะไปอยู่บ้าน จัดของด้วยนะครับ เพราะว่าหนึ่ง ของมันไม่ระเบียบนะครับ ที่บ้านลุงพี่โตผมไม่ลืมอะไรไปแล้วนะกลับบ้านก่อนคุณลุงคุณลุงนอนก่อนนะ อี พี น่าจะ อี พี หน้าแหละโอ้เอาเอาคุณแกมาจากไหนนี่ คุณแกมาจากไหนนี่ อ่าคุณแกเด้อคุณแกคุณแกคุณแกอืม น่าเอากันไกลมาแต่ว่าลืมนะ นายไปอยู่ในกรงฉันก็ได้ โอเค ไปกันไปกัน นอนกันก่อนคืนนี้นอน นอนกันก่อนนะครับ ให้อาหารสัตว์กันก่อนสักนิดนึงก็พอนะครับนะคุณลุง อ๋อโอ้โห ของเยอะกว่าเนาะ แบบนี้แหละมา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  ไปเลยเก็บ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  ง่าย เหมืองมาแล้วไปเหมืองขออนุญาตไปขุดดินกันก่อนนะครับ ที่เหลือเราต้องเก็บไว้ในยามป่วยฉุกเฉินด้วยนะครับหินนะครับ โอเคเราก็อุดหลังคาแล้วนะครับต่อไปเราต้องขุดดินโอ้โหลืมไม้ลืมอะไรอีกใช่ไหมใช่เลยครับ ขุดดินก่อนนะครับโอเคขุดไปเรื่อยๆกว่าจะไปเอาวันนี้มาได้ก็ตั้งนานขออนุญาตขุดกันเลย วาง พอดีเราไปขุดหินมาเยอะไง ยังมีอีกนะ เอ็น พี ซี เป็นอะไรเนี่ยฮะ เหมือนว่าทักทายใครมาเนี่ย ฮะ เฮ้ย เอ็น พี ซี เห็นเราสร้างบ้านแล้ว โอเคถือว่าอะไรเป็นที่เก่งมาก คลิปนี้เดี๋ยวเรามาพร้อมปล่อยตะลุงมา คุณลุงไม่ต้องดีใจเกิน คุณลุงก็ได้ เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเอา มันติดเตียง ยังไงอะ หลีหน่อยสิ คุณหลีหน่อยครับคุณ คุณหลีหน่อย เตียงของใครนี่เอาไปไว้อ่ะ เข้าไปเลย โอเคเราต้องขุดให้ด้วยนะครับ โอ้ ทีนี้กว้างแล้วสิ เห็นไหม นี่ไง เราทำให้คุณลุงแท้แท้ พันล้านเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้คุณลุงต้องเดี๋ยวย้ายโต๊ะเรียนก่อนนะครับอย่าเพิ่งโง่ โง่แล้ว โต๊ะเรียนมาอยู่นี่ โอเคแต่ยังไม่ได้เรียน โอ้โหอะไรอ๋อมันดูสูงไงมาดูหน่อย ยังไง ตอนน้อยเราโอเค ห้องกว้างนี่ใช่ไหมยังพอใช้พอดีอยู่ เสียใจมากๆก็เราไม่โตเลยโอ้เราจะได้แอมโมโลไหม หา อึ๊บ โอเค คุณลุงกินอยู่อย่างพอเพียงนะ เดี๋ยวผมทำเตียงให้คุณลุง พอดีว่าขนแกะไว้ที่บ้านคุณลุงใช่ไหม เออเออ ปากกาไม่มีไม้ โอเคได้มาสมดีแล้วไปตัดไม้กันนะครับเดี๋ยวผมไปตัดไม้กันก่อนรู้สึกว่าคุณลุง ต้องการไม้เพื่อทำเตียงนอนนะครับ หลังจากเราไปตัดไม้มาสมดุลแล้วคุณลุงจะได้นอนอีกภายในไม่ช้านี่ เตียงขาวหมดเลย แล้วคุณลุงจะมีโอ้โหคุณลุงพี่โตมีพี่โตทางบ้านแน่ มา ทำงานกันก่อนเซอร์ไพรส์อะไร แต่ต้องไปนอนห้องนู้นนะ ห้องนี้ห้องนี้ คุณไก่คุณไก่ เอาเอา เอาเลยไหน ไหนมีอะไรบ้างอือหือนู้นไงกลุ่มนี้ไง งานไม่ทำแล้วคุณ ต้องหาโต๊ะให้ใหม่ โอเคคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนกดไลค์ กดให้ด้วยนะครับกดไลค์ให้ด้วยกรุณากดด้วย พี จี ดับเบิลยู โอ้โห พี จี ดับเบิลยู เลยนะครับ โอเคของของเดี๋ยวเอาไปกลับนะครับ เพราะมันเอ้ย นี่ไงเราสามารถไปตัดขนแกะเพิ่มแล้วไปฟาร์ม บ้านเราอ่ะ มันไม่ใช่ดินแบบนู้นใช่ไหมมันไม่ใช่ดิน มันเป็นดินแบบว่าแห้งๆอ่ะนะ เนี่ยบ้านบ้านเราอ่ะไม่ได้เป็นดินแบบนี้บ้านเราดินแบบนี้นี่ นะ นะแกะ โอเคไม่เห็นอีไหล ไม่เห็นอีไหลเลยนะครับ ไม่แกะเออน้องแกะโอ้โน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  ไม่ได้มาฆ่าแกนะ แกกินหญ้าก่อนนะเราฟาร์มแกไปเรื่อยๆขึ้นปุ๊บตัดจ้า ต่อไปเราจะเก็บขนแกะไว้ในนี้นะครับแล้วก็เราได้เตียงหนึ่งเตียงมองอะไรกันหรือ เราขาดแค่โต๊ะทำงานดูซิใครจะแต่งงาน นี่ไงคู่รักคู่รักคู่รักแต่งงานอะไรจูบอะไรเนี่ยอ๋อ นี่เฉลิมเลยจ้า เร็วดี โอ้โห นี่คือความสุขนะครับ โอ้โห นี่ไง เราได้แล้วของ โอเค ปลูกต้นไม้ด้วย แล้วก็เราลาก่อนนะครับ นี่คือลาจริงจังแล้ว ก็ช่วยกดไลค์ กดติดตามให้ช่องเดชานารัตพลเกื้อแม่ง อี พี หน้าติดตามนะครับ ติดตาม ใครอยากดู Minecraft เอาชีวิตรอดของผม ติดตามตั้งแต่ อี พี แรกผมจะเขียนผิดด้วยขออภัยนะครับ มันจะมีเขียนผิดบางช่วงนะครับ ก็โอเคลากันไปก่อน โอเค จบนะเนี่ย เยอะนะเนี่ย ขาดแต่โต๊ะนักเรียนอ่ะนะ พอไม่มีงบเดี๋ยวก็ไปหางบมาให้ ปักไฟให้หน่อย มันมืดมาก แต่ซอมมือซอมมี่น่าจะไปเกิดได้ นี่แต่โจรมานี่ผมไม่ให้โจรเลยนะ เอาเล็กน้อย ค่อยไปจุ๊บปิ้งตรงนั้นโอเค บาย